สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Moon Mirror Tarot เช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำการ random นะคะ อ่านตามหน้าไพ่ที่เปิดได้เลยนะคะ พลังงานเป็นการ random นะคะ อาจจะไม่ตรงกับทุกคนนะคะ แต่ถ้าคุณมาเจอคลิปนี้สามารถฟังเป็นแนวทางได้นะคะ ก่อนอื่นเลยขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้นะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์น่ารักน่ารักเลยนะคะ แล้วก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับการกด Super Thanks เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะคะ หัวข้อ random ของเราในวันนี้นะคะ อัปเดตความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณกันค่ะ คนคุยคนในความสัมพันธ์นะคะ คนในใจของคุณ คนที่คุณคิดถึงนะคะ ก่อนอื่นขอดูพลังงานคนสักห้าใบนะคะ ว่าช่วงนี้คุณเป็นเช่นไรบ้างนะคะ ขอพลังงานคุณสักห้าใบนะคะ Four of Wands นะคะ Two of Cups นะคะ Queen of Pentacles นะคะ The Tower นะคะ แล้วก็ Six of Pentacles นะคะ สำหรับธาตุราศีนะคะ สามารถดูได้ทั้งแบบไทยแล้วก็แบบตะวันตกได้เลยนะคะ ธาตุราศีไม่ตรงไม่เป็นไรนะคะ สามารถฟังเป็นแนวทางได้นะคะ สำหรับตัวคุณนะคะ มีชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ ธาตุดินกันย์พฤษภมังกรนะคะ ตามหน้าไพ่นะคะ คุณเป็นคนที่ใจดีมากๆเลยนะคะ เป็นคนน่ารักนะคะ อ่อนโยนนะคะ ชอบช่วยเหลือ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ผู้อื่นเสมอเลยนะคะ แล้วก็คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ มีเสน่ห์ที่แบบว่า อัธยาศัยดีนะคะ แบบว่า มีความสัมพันธ์ดีๆกับกับคนทั่วไปนะคะ เป็นคนที่ ดูดูแบบว่าเข้ากับคนได้ง่ายนะคะ ดูแพง ดูเป็นผู้ดีนะคะ แล้วในตอนนี้นะคะ คุณก็มีพื้นที่ปลอดภัยให้กับตัวเองที่มากขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอารมณ์นะคะ เรื่องของงาน เรื่องของความสัมพันธ์นะคะ คุณมั่นคงมากกว่าเดิมกว่าที่เคยนะคะ แล้วก็ตัวคุณมีความสุขเล็กๆน้อยๆเป็นของตัวเองนะคะ ตัวคุณนะคะเพิ่งผ่านเหตุการณ์ที่ทำให้คุณเปลี่ยนมุมมองชีวิตใหม่นะคะ แบบที่แรงมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนมุมมองใหม่ในเรื่องความสัมพันธ์นะคะ ที่ทำให้คุณโตขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการตัดสินใจในเรื่องที่ยากๆนะคะ หรือเป็นการปล่อยวางบางคนบางอย่างที่ไม่โอเคออกไปจากชีวิตนะคะ แล้วคุณก็เริ่มที่จะ เห็นความจริงที่ชัดเจน หรือว่าตาสว่างกับบางสิ่งบางอย่างกับบางเรื่องนั่นเองนะคะ คุณน่ะนิ่งขึ้นมากๆเลยนะคะ ตามหน้าไพ่แล้วก็คุณรู้คุณค่าในตัวเองที่มากกว่าเดิมนะคะ และในความรู้สึกของคุณนะคะ คุณก็ชัดเจนในตัวเองมากขึ้นว่าควรให้ความรู้สึกกับใครได้ระดับไหนนะคะ คือคุณจะไม่ทุ่มเท มากเกินไปนะคะ คุณจะมีการให้ใจให้ความรู้สึกแบบที่พอดีนะคะ และหน้าไพ่นะชัดเจนว่าคุณเป็นคนสวยหล่อนะคะ ดูแพงดูใจดีนะคะ แล้วตอนนี้คุณก็กำลัง move on ไปในทางที่ดีขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะคะ ก็เป็น energy แล้วก็พลังงานของคุณตามนี้นะคะ เดี๋ยวเราเข้าคำถามกันเลยนะคะ อัปเดตความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะ ขอสักสิบใบนะคะ King of Pentacles ค่ะ Two of Swords นะคะ King of Cups นะคะ Five of Wands นะคะ อ่า ติดออกมาสองใบเอาเลยนะคะ เด็กถือเหรียญนะคะ Hermit นะคะ Nine of Cups นะคะ Two of Pentacles นะคะ The Emperor นะคะ Wheel of Fortune นะคะ สำหรับธาตุราศีของเขาคนนี้นะคะ มีชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกรค่ะธาตุลมเมถุนตุลกุมธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ มาครบทุกธาตุเลยนะคะ อัปเดตความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะ ล่าสุดนะคะ ตามหน้าไพ่ King of Pentacles นะคะ The Emperor เนี่ยก็ชัดเจนแล้วนะคะ ว่าเวลาคนคนนี้มีความรักเนี่ย เขาจะจริงจังนะคะ เป็นคนที่ไม่พูดพร่ำเพรื่อนะคะ ไม่ได้มาเล่นๆนะคะ คนคนนี้นะคะ เขาจริงจังในเรื่องของคู่ชีวิตมากๆนะคะ ในการเลือกคู่อืม คือเวลาเขาเลือกแล้วนะคะ เขาจะไม่เปลี่ยนบ่อยนะคะ ด้วยลักษณะนิสัยของเขานะคะเป็นคนเก็บตัวแล้วก็มองเรื่องงานเรื่องความมั่นคงมาก่อนเรื่องความรักนั่นเองนะคะ ความรู้สึกของเขานะคะ คนคนนี้เนี่ยเขามองคุณดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็เขานะอยากเข้าหาคุณให้ถูกเวลาให้ถูกจังหวะนะคะ เขามีความรู้สึกที่มั่นคงกับคุณมากๆนะคะ แต่เขาน่ะไม่ใช่คนที่แสดงออกเก่งเท่าไหร่นักนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่แสดงออกแรงๆด้วยนะคะ เขาไม่ได้คุยเล่นๆนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ เขามองความสัมพันธ์นี้แบบจริงจังนะคะ แค่ยังไม่ได้พูดออกมาตรงๆนะคะ มีสองดาบห้าไม้สองเหรียญนะคะ ตัวเขาน่ะมีใจแต่ก็มีความกังวลว่าถ้าเดินหน้าต่อเนี่ยมันจะมีคู่แข่งหรือว่ามีความวุ่นวาย หรือว่าเขากลัวว่าคุณมีตัวเลือกนะคะ หรือว่ากลัวว่าคุณจะไปเลือกคนอื่นนั่นเองนะคะ หรือในอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ตัวเขาเองน่ะยังมีเรื่องในใจที่ยังไม่เคลียร์นะคะ มีความกังวลอยู่นะคะ เขาก็เลยพยายามที่จะ balance ความรู้สึกให้มากนะคะ balance ความรู้สึกของตัวเอง balance ความสัมพันธ์นี้ให้มันออกมาดีที่สุดนะคะ ตามหน้าไพ่นะคะ แล้วก็ตัว The Hermit เนี่ยเขาเก็บตัวคิดถึงคุณแบบเงียบๆไม่ได้บอกใครนะคะ คือตัวเขานะคะไม่ต้องการให้ใครรู้ว่าเขานะรู้สึกกับคุณมากแค่ไหนนะคะ แต่เขาคิดถึงคุณมากๆนะคะ ด้วย The Emperor นี่ก็มีความอีโก้อยู่แล้วนะคะ แล้ว King of Pentacles อีกนะคะ ได้ King ราชาถ้วยอีกนะคะ King สองใบแล้วก็ The Emperor เนี่ยก็คือก็ยิ่งเป็นคนที่นิ่งเก็บความรู้สึกเก่งนะคะ แล้วก็มีความอีโก้นะคะ ด้วยลักษณะตามหน้าไพ่นะคะ อาจจะเป็นการวางตัวของเขานะคะ เพราะว่าคนคนนี้เนี่ยมีความเป็นผู้นำที่สูงมากๆเลยนะคะ เขาอาจจะมีการเหมือนเป็นแบบอย่างที่ดี ต้องทำตัวเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกน้องบริวารนะคะ หรือตัวเขาคนนี้นะคะ ต้องวางตัวในสังคมที่เขาอยู่นั่นเองนะคะ เขาก็เลยไม่อยากที่จะแสดงออกให้ใครรู้มากนักนะคะ อืม ไม่อยากเสียฟอร์มนั่นเองนะคะ คือ คือมีความฟอร์ม มีความเข้ม เข้มอยู่นะคะ เขาก็เลยเลือกที่จะแอบคิดถึงคุณอยู่เงียบๆนะคะ แล้วบอกเลยนะคะว่าเขาคิดถึงคุณมากๆนะคะ เขามีความรู้สึกจริงๆให้คุณนะคะ อยากหยิบยื่นความโรแมนติกนะคะ คือคิดถึงแบบลึกซึ้งด้วยนะคะ แล้วมีเก้าถ้วยเนี่ย คุณคือความสุขของเขาเลยนะคะ อืม คุณคือคนที่เข้ามาเติมเต็มในใจของเขานะคะ เขาชอบเขารักคุณจริงๆนะคะ แล้วก็ตัวเขานะคะ มีความสุขทุกครั้งที่คิดถึงทุกครั้งที่ได้คุยได้เห็นคุณเลยนะคะ แล้วมี Wheel of Fortune กับเด็กถือเหรียญเนี่ย ซึ่งหมายถึงว่าเขากำลังรอจังหวะดีๆ ที่จะได้คุยกับคุณหรือว่าจะได้เข้าหาคุณนะคะ คือเหมือนกำลังรอว่าให้คุณกับเขาน่ะ ต่างคนต่างมีเวลาที่มากขึ้นกว่านี้นะคะ หรือว่ามีโอกาสได้เข้าหา กันและกันเนี่ยได้ง่ายกว่านี้นะคะ หรือว่ารอจัดการเรื่องบางอย่างให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ตามหน้าไพ่นะคะ เขาอยากที่จะเริ่มต้นอะไรบางอย่างกับคุณนะคะ แบบที่มั่นคงแล้วก็ชัดเจนนะคะ เดี๋ยวขอดูใต้สำรับหน่อยนะคะ ว่าได้อะไรบ้างนะ Ten of Pentacles นะคะ Queen of Cups นะคะ แล้วก็อัศวินเหรียญนะคะ ยิ่งชัดขึ้นไปอีกนะคะว่าสิบเหรียญเนี่ย เป็นความรู้สึกที่แรงมากๆนะคะ ในเรื่องของความจริงจัง แล้วก็การที่อยากจะมีคู่ไประยะยาวๆนะคะ มีความจริงจังในความสัมพันธ์ที่มากเลยนะคะ ราชาเหรียญสิบเหรียญอีกนะคะ อืม The Emperor อีกนะคะ มีการอยากปกป้องดูแลคนรักนะคะ เขามองคุณเป็นคู่ชีวิตแบบระยะยาวๆนะคะ แล้วมีราชินีถ้วย แล้วราชาถ้วยอีกนะคะ ซึ่งหมายถึงว่าเขาชอบเขารักคุณมากๆนะคะ มากกว่าที่เขาจะยอมรับเลยนะคะ เขารู้สึกทั้งผูกพัน แล้วก็รู้สึกว่าคุณนะคือคนที่ใช่นะคะ ราชาถ้วยเนี่ยเป็นความรู้สึกจริงๆนะคะ เป็นความรักที่ลึกซึ้ง แล้วก็มีความโรแมนติกให้คุณนะคะ มีความที่แบบว่าเป็นความรู้สึกที่มีความจริงใจนะคะ แต่ว่าก็ทำเป็นนิ่งนะคะ ทำเป็นนิ่งเพราะว่าตัวเขามี The Emperor มานะคะ ซึ่งหมายถึงเป็นคนที่อยากเป็นผู้นำในความสัมพันธ์ อยากที่จะปกป้องดูแลนะคะ แล้วก็ไม่อยากให้ใครเห็นว่าเขาอ่ะอ่อนแอนะคะ ด้วย The Emperor นะก็มีความอีโก้อยู่แล้วนะคะ แต่เป็นคนที่จริงใจรักจริงนะคะ แล้วก็มีอัศวินถือเหรียญนะคะ ซึ่งหมายถึงว่าเขาน่ะกำลังเดินเข้าหาคุณแบบที่ช้าๆนะคะ แต่ว่ามีแต่ความชัวร์นะคะ มีความจริงจัง มีความสม่ำเสมอนะคะ คิดเยอะก่อนที่จะตัดสินใจนะคะ ด้วยอัศวินเหรียญเนี่ย คือช้าแต่มีความมั่นคงอยู่ในตัวเองนะคะ ตามหน้าไพ่นะคะ อัปเดตความรู้สึกของเขานะ เขารู้สึกว่าเขารักคุณนะคะ รักแบบผู้ใหญ่ด้วยนะคะ เป็นความรักที่จริงจังนั่นเองนะคะ ก็จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ทุกคน อัปเดตความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะ ก็ขอให้ทุกคนรับแต่พลังงานที่ดีๆไปนะคะ พลังงานไหนที่ไม่ดีก็ขอให้ทิ้งไว้นะคะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังมากๆเลยนะคะ เจอกันใหม่ในหัวข้อหน้าคลิปหน้านะคะ ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงในทุกๆวันนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ